ครับผม สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธพงศ์อุณหทวีทรัพย์นะครับเป็น ผู้วิจัยเกี่ยวกับตัวระบบวิเคราะห์ฝ่าเท้าเพื่อการวินิจฉัยโรคนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถนำเครื่องมือเนี่ยมาช่วยทางด้านการแพทย์แล้วก็ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของการที่นำไปใช้ใน เรื่องของธุรกิจรองเท้าต่างๆเนี่ยได้ครับที่มาของการทำโครงการนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่เราทำเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นะครับก็ไปร่วมมือกับคุณหมอนะครับคุณหมออยากได้เครื่องมือที่ตรวจวัด ลักษณะเท้านะครับว่าลักษณะเท้าของคนเราเนี่ยจำแนกให้ได้ว่าเท้าของเรามีกี่แบบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเห็นเรื่องของคนไข้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเครื่องมือเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยก็วัดในเรื่องของ pressure นะครับเรื่องของน้ำหนักแรงกดบริเวณฝ่าเท้าเนี่ยสามารถวัด เป็นเชิงปริมาณแล้วก็สามารถนำไปใช้ประยุกต์ในเรื่องของการที่ รักษาผู้ป่วยเบาหวานนะครับบอกว่าบริเวณไหนที่ผู้ป่วยเบาหวานมีน้ำหนักลงมากหรือลงน้อยเนี่ยเราสามารถไปประเมินเพื่อแก้ไขแผลที่เกิดบริเวณฝ่าเท้าได้ครับอีกทั้งเนี่ยยังนำไปใช้ในทางด้าน ธุรกิจรองเท้านะครับอย่างเช่นเอาไปประเมินว่าลักษณะเท้าของคนเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อ ผลิตตัวแผ่นรองรองเท้าที่เหมาะสมกับเขานั่นเองคือในการทำโครงงานนี้นะครับเนื่องจาก เป็น field ทางด้าน engineer นะครับจบมาทางด้านนี้ก็ปัญหาเนี้ก็คือเรื่องของการที่เราต้องไปประสานงานกับทางแพทย์นะครับแล้วก็ต้องมีการที่ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ยเยอะนะครับก็ตรงนี้เป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่เราก็พยายามที่จะหา แพทย์ที่สนใจในหัวข้อเดียวกันนะครับเพื่อจะได้ชี้แจงและแนะนำแนวทางให้ได้ตรงประเด็นพอดีครับก็คือตัวคนที่ต้องการใช้เครื่องนะครับก็ตอนนี้เนี่ยไป มีเครือข่ายอยู่กับศูนย์ผู้ป่วยเบาหวานนะครับเครือข่ายอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงพยาบาลแพร่นะครับโรงพยาบาลศรีนครอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยก็หลายๆที่เนี่ยทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับรพสตเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่จะได้เครื่องนี้เนี่ยไปลักษณะที่เป็นการคัดกรองผู้ป่วยนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยมีลักษณะเท้าแบบไหนนะครับโดยที่เครื่องเนี่ยกับระบบเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลเป็นทะเบียนประวัติไว้ได้นะครับสามารถเก็บประวัติข้อมูล ของผู้ป่วยว่ามีลักษณะเท้าแบบไหน นะครับเมื่อมา follow up แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักของรูปเท้าหรือเปล่านะครับ
ประโยชน์ต่อสังคมมากน้อยแค่ไหน
ครับ ก็ในอนาคตนะครับที่มองไว้เนี่ยก็คือพัฒนาต่อเนื่องไปในเรื่องของการที่ วัดผลได้ถึงขนาดที่เป็นครบวงจรนะครับก็คือวัดผลแล้วก็ประเมินสร้างตัวแผ่นรองได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ทางด้านสาธารณสุขด้วยนะครับหรือจริงๆเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้าด้วยตรงนี้เนี่ยก็สำคัญครับในเรื่องของเท้าเนี่ยครับผม ก็ในเรื่องของการที่ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยในสังคมของคนไทยเนี่ยนิยมเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ผลิตจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากให้ เข้าใจนะครับว่าการที่นำเข้าเครื่องมือจากต่างประเทศเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่แพงนะครับซึ่งมันไม่ได้แพงตรงส่วนของค่าอะไรต่างๆมันแพงตรงส่วนของค่านำเข้าแล้วก็การที่นำมาขายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้เองนะครับแล้วก็มีการวัดผลแล้วว่ามีผลลัพธ์หรือว่าความถูกต้องที่ใกล้เคียงกันนะครับเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนี่ยเราแล้วในเรื่องของราคาเนี่ยก็ต่างกว่ากันเป็น10เท่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถวัดผลได้นะครับในเบื้องต้นนะครับก็จริงๆแล้วมันสามารถมาทดแทนกันได้เลยครับผมดังนั้นก็อยากให้เปิดรับตรงนี้ครับผม ก็ในส่วนของกระบวนการทำงานนะครับก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นลักษณะเป็นโครงสร้างโปร่งใสนะครับเราทำการติดตั้งกล้อง ดิจิตอลนะครับเป็นการเก็บภาพโดยในเรื่องของการเก็บข้อมูลภาพเนี่ยเราก็ทำการถ่ายภาพเท้านะครับแล้วก็ไปประมวลผล2แบบนะครับแบบหนึ่งก็คือประเมินรูปแบบเท้าว่ารูปแบบเท้าของเขาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับประเมินที่2ก็คือประเมินในเรื่องของpressure หรือน้ำหนักแรงกดที่กดบริเวณฝ่าเท้านะครับว่าบริเวณฝ่าเท้าเนี่ยเขามีจุดไหนที่กดลงน้ำหนักผิดปกติไปหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของกระบวนการทำงานโดยที่จะแปลผลออกมาเป็นลักษณะที่เป็นเชิงตัวเลขแล้วก็เป็นรูปภาพนะครับ ในส่วนของอนาคตเนี่ยที่จะทำเนี่ยก็จะ เชื่อมโยงไปถึงการที่ จะทำเป็นระบบเป็นเหมือนตู้คีออสนะครับก็เป็นตู้ที่คนนึงเนี่ยอาจจะมาขึ้นมายืนแล้วก็สามารถทราบได้ว่าลักษณะเท้าของเราเป็นแบบไหนนะครับโดยอาจจะมีเป็นเหมือนวิดีโอของคุณหมอมาคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องต้นที่อยากจะทำครับผมก็ตัวเครื่องมือนะครับจริงๆเราทำมาสักประมาณ 3-4 ปีแล้วครับก็ มีตอนนี้เนี่ยมีใช้จริงอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จราชเทวีณศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับที่ที่2เนี่ยก็คือให้ไว้ตอนนั้นเนี่ยได้ทุนของสสสนะครับให้ไปกับโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรในสังกัดของโรงพยาบาลศิริราชนะครับตรงนี้เนี่ยเขาใช้ในงานวิจัยของนักศึกษากายอุปกรณ์นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ติดตั้งเครื่องอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่ อยู่จังหวัดแพร่นะครับตรงนี้ก็ใช้งานอยู่แล้วที่เมื่อไปติดตั้งมา เมื่อไม่นานนี้ก็คือมีโรงพยาบาลศรีนครนะครับจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ที่โรงพยาบาลพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกครับผมซึ่งตรงนี้นะทุกที่เขาก็ได้ใช้ตัวระบบนี้อยู่แล้วก็มีการเก็บข้อมูลอยู่นะครับในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยก็ได้ทำการเทสกับตัว Electronic Pressure ที่มีราคาแพงนะครับเป็นเครื่องตรวจวัดชนิดเดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกันให้ได้ผลลัพธ์มาก็คือน้ำหนักแรงกดบริเวณฝ่าเท้าแต่ด้วยเทคโนโลยีที่ต่างกันเทคโนโลยีเขาคือเป็นเทคโนโลยีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับด้วยราคาที่เป็นหลักแสนถึงหลักล้านแต่ของเราเนี่ยก็คือพัฒนามาด้วยใช้เทคโนโลยีการประมวลผลภาพ Image Processing นะครับตรงนี้เนี่ยก็ มี ต้นทุนในการผลิตนะครับราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบนะครับก็มีความในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันนะครับมากกว่า 80% ในเรื่องของการประเมินรูปเท้าเนี่ยก็มีความแม่นยำเนี่ยประมาณ 90% ครับผม ก็ดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่า ใช้งานได้อย่างดีครับผมในเบื้องต้นเนี่ยครับก็เป็นการตรวจวัดเป็นเชิง static นะครับก็คือให้คนที่ต้องการตรวจวัดเนี่ยขึ้นมายืนบนเครื่องมือตัวนี้นะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปในเรื่องของการที่ตรวจวัดเป็นเชิง dynamic ก็คือให้คนขึ้นมาเดิน บนตัวเครื่องนะครับแล้วเราก็ทำการเก็บภาพทั้งหมดในเรื่องของ cycle ของการเดินนะครับแล้วเราก็เอาภาพทั้งหมดเนี่ยไปประมวลผล ซึ่งมันจะสอดคล้องกับเรื่องของการรักษาการประเมินจริงๆ ในเรื่องของอย่างเช่นผู้ป่วยที่เกิดแผลหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเท้าเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เกิดจากการที่เรายืนเฉยๆนะครับก็จะเกิดจากการที่เราเดินด้วยนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยก็เรื่องของการที่เดินการวิ่งเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องของการประเมินที่ เป็นการเคลื่อนไหวครับผม ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงเท้าเลยเนาะ เท้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากที่สุดในร่างกายนะครับคือถ้าเกิดคนเราเนี่ยไม่มีเท้าเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับบางทีเนี่ยเราบอกว่าขาดมือเนี่ยก็ลำบากแล้วแต่ถ้าเกิดขาดเท้าเนี่ยก็ยิ่งลำบากกว่านะครับเท้าเนี่ยก็เป็นจริงๆถ้าเกิดทุกคนเนี่ยก็จะบอกว่ามันคือจุดศูนย์รวมประสาทจุดอะไรต่างๆก็คือสำคัญบริเวณเท้านะครับแต่คนเราเนี่ยให้ความสำคัญของเท้าเนี่ยน้อยมากนะครับในเรื่องของการที่ดูแลสุขภาพในเรื่องของการที่ เลือกซื้อ อุปกรณ์หรือว่ารองเท้านั่นเองอุปกรณ์ที่สวมใส่เราก็จะเลือกซื้อจากเรื่องของรูปลักษณ์แทนที่ในเรื่องของการที่การใช้งานจริงๆนะครับเราเลือกสวยมากกว่าใส่สบาย <laughs> นะครับก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็เลยบอกว่าเท้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ ยังไม่เจ็บเท้าเนี่ยก็ยังไม่รู้ถึงความสำคัญรู้ถึงปัญหาจริงๆหรอกหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในโซนนิ่งของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้าจริงๆอย่างคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาก็คือเกิดแผลบริเวณเท้าเนี่ยมากนะครับเกิดแผลเนี่ยพอแผลลุกลามไปเรื่อยๆนะครับไม่สามารถหารักษาได้หายได้เนี่ยก็จะต้องเกิดการ amputate ก็คือการตัดบางส่วนที่มีปัญหาออกไปซึ่งมันก็จะตัดลุกลามไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ในทั่วโลกเนี่ยทุกๆ30วินาทีเนี่ยจะมีการตัดเท้าคนหนึ่งคนนะครับโดยที่7ใน10เนี่ยก็คือเกิดจากโรคเบาหวานนี่แหละดังนั้นเนี่ยเท้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากครับก็เลยอยากให้ เห็นในเรื่องของ เท้าเนี่ยมันสำคัญอย่างไรครับผม ก็ โดย พื้นฐานนะครับจบ วิศวะคอมนะครับก็ ตอนที่ดำเนินงานวิจัยเนี่ยก็ได้ไปปรึกษาอยู่กับแพทย์นะครับคุณหมอก็จะให้ความรู้เรื่องของการตรวจรักษาอะไรต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องหาความรู้เองเพราะว่าในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเราก็ต้องรู้รายละเอียดเรื่องของเท้าว่าเท้าเนี่ยมีโครงสร้างกระดูกกี่ชิ้นนะครับมีลักษณะการเดินแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ต้องศึกษาทั้งหมดครับตรงส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้จากงานวิจัยด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือได้จากแพทย์ที่เราทำงานร่วมกันครับผม ครับก็คือในประเทศไทยนะครับก็มีงานวิจัยนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเท้าเนี่ยน้อยน้อยมากนะครับเพราะว่า คนที่ทำเกี่ยวกับทางด้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในต่างประเทศเขาจะดูแลเรื่องของเท้าเป็นหลักอย่างในประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็จะทำ research เกี่ยวกับเท้าเด็กนะครับเท้าเด็กว่ามีเท้าแบนเนี่ยควรจะรักษายังไงนะครับในต่างประเทศก็จะมองในส่วนของ sport shoe หรือว่ารองเท้าที่เป็นรองเท้ากีฬาเนี่ยนะครับว่า เท้าของคนแบบไหนปรับแบบไหนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีนะครับโดยในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำเกี่ยวกับเท้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยี ไม่มากเท่าไหร่นะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จะเป็นงานวิจัยทางด้านการแพทย์เป็นหลักถ้าเกิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็น้อยน้อยมากครับผมส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลถ้าเกิดข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีครับผมส่วนใหญ่จะต้อง ดูข้อมูลจากต่างประเทศครับ ก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเนี่ย ในเรื่องของอย่างยกตัวอย่างนะครับมันก็จะมีบริษัทรองเท้าหรือบริษัทที่เป็นขายกายอุปกรณ์เสริมทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศนะครับเขาก็จะนำเข้า import ตัวแผ่นรองรองเท้าตัวอุปกรณ์เสริมอุ้งเท้าอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเป็นโครงสร้างลักษณะพลาสติกนะครับซึ่งต้นทุนเนี่ย ไม่แพงแต่พอมาให้คนนั้นเนี่ยยืนบนเครื่องมือตรวจวัดแล้วก็ขายตัวอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะกลายเป็นว่าราคาเนี่ยมันถูกเพิ่มไปมากนะครับอย่างเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สอดคล้องเท่าไหร่นะครับโดยที่ในเมืองไทยเนี่ยคนในเรื่องของค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงมากนะครับเรื่องของฐานะทางการเงินของคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นฐานะ มั่งมีนะครับเราก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดทำครบทั้งไซเคิลนะครับก็คือตรวจวัดด้วยแล้วก็ ดีไซน์ตัวแผ่นรองออกมาได้เลยเนี่ยนะครับก็จะสามารถมาทดแทนได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของสปสช.ที่ในประเทศไทยเนี่ยก็มีการ support ให้กับตัวพวกกายอุปกรณ์เสริมนี้อยู่นะครับซึ่งก็จะมี rate ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงพอสมควรแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนในการผลิตจริงๆเนี่ยไม่มากนะครับมันถูก add ไปตามค่าในเรื่องของโน้ตฮาวความคิดอะไรต่างๆเนี่ยมากครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะมาลดค่าใช้จ่ายหรือว่าตรงส่วนในการที่วัดแล้วก็ในเรื่องของการที่ผลิตตัวแผ่นรองรองเท้าออกมาได้อย่างมากครับผม ระยะเวลาใช่ไหมครับก็คือจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็ ทำงานวิจัยตรงนี้มาต่อเนื่องนะครับไม่ได้ว่าทำเป็นช่วงหนึ่งแต่ช่วงแรกที่ดำเนินการคิดเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับก็คิดแล้วก็ ทดลองหลากหลายอย่างครับเพราะว่าตัวระบบเนี่ยจริงๆแล้ว เราก็ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะวัดเรื่องของน้ำหนักแรงกดหรือ pressure เนี่ย ได้โดยการประมวลผลภาพ นะครับเพราะว่าเราถ่ายภาพเราไม่น่าจะรู้ว่าน้ำหนักมันได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทดลองมาอย่างต่อเนื่องก็เลยมาได้มาเป็นตรงนี้ครับก็ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาและในอนาคตอย่างเช่นที่บอกว่าจะพัฒนาไปเชิงที่เป็นตรวจวัดแบบ dynamic ให้เดินได้นะครับก็จริงๆแล้วก็จะมีเรื่องอะไรเรื่องของปัญหาอะไรเงี้ยอีกมาอีกหลากหลายครับก็ตอนนี้ก็ยัง ทำวิจัยตัวนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้เนี่ยในทีมนะครับก็จริงๆแล้ว มีพัฒนาอยู่คนเดียวนะครับเพราะตอนก่อนเนี่ยมี 2-3 คนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย พอดีงานเนี่ยเราก็พัฒนาต่อเนื่องมาแล้วก็เอามาเป็นงานวิจัยของตัวเองด้วยก็เลยพัฒนาต่อเนื่องมาคนเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มี partner เรื่องของการช่วยคิดเนี่ยหลายคนนะครับก็มีทั้งทางด้านแพทย์นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทางด้านของบริษัทที่สนใจจะนำตัวเครื่องมือเนี่ยไปใช้นะครับก็ช่วยกันให้ไอเดียอยู่ครับผมในเรื่องของการจดสิทธิบัตรนะครับก็ซอฟต์แวร์เนี่ยเราเขียนขึ้นเองนะครับก็จริงๆแล้วเรื่องของ license เนี่ยมันก็จะเป็นของเราอยู่แล้วโดยปริยายนะครับถ้าเกิดเรื่องของตัวนี้ส่วนตรงเครื่องของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยฮาร์ดแวร์เรา พัฒนาเพิ่มเติมจากเครื่องมือชื่อว่า Podoscope ซึ่งเครื่องมือ Podoscope เนี่ยครับมีสิทธิบัตรอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะจดเพิ่มเนี่ยเราต้องจดเป็นเชิงที่เครื่องเป็น system ก็คือเครื่องมือบวกกับระบบ ซึ่งในก็กำลังดำเนินการจดอยู่ครับผม